สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อลุงแม่ป้า พบพ้อกันคือเก่าค่ะ ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ แดดร่มลมตก ตอนนี้ 6 โมงกว่านะคะ อันนี้ก็คือสระกลางน้ำแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ เป็นสระกลางน้ำเนาะ น้ำเป็นจั่งใดแม่ใหญ่ โอ้ เต็มเลยค่ะ เต็มสระเลยค่ะ นี่นะคะ ไฟก็เหลืออยู่หน่วยเดียวสองหน่วย <laughs> โอ้ แต่ต้องใช้หลอดไฟหลายๆ อยู่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์มานั่งเล่นนะคะ ศาลากลางน้ำค่ะ ศาลากลางน้ำแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ โอ้ย บรรยากาศเนาะ โอ้ย ท่านใดสิมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ว่าจั่งใดแม่ใหญ่ ผู้ใดสิมาเที่ยวค่ะ อย่าลืมนะคะ ตำบักหุ่งไก่ย่าง แม่นบ่ เอา หิ้วตำบักหุ่งมานำ ปิ้งไก่มานำเนาะ ข้าวเหนียวเนาะ กินข้าวแลงกันนะคะ กินข้าวแลงกันอยู่สระ อยู่ศาลานี่คือสิม่วน นะคะ คือสิม่วนค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดไฟอีกก่อน ไฟบ่พอนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง 5-6 โมงพี่น้อง 6 โมงกว่า เพชรบูรณ์เนี่ย เป็นพื้นที่ที่ผู้ใดเข้ามาเที่ยวมาเล่นน่ะนะคะ มีเสน่ห์ มีมนต์ขลังตั๊ว พุ้นน่ะ ขนาดอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หยิบกล้องขึ้นมายามใดก็ออนซอนเหมือนภูเขานะคะ สลับซับซ้อนเรียงรายกันหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะคะ เนี่ย เบื้องหลังนะคะ เนี่ย อันนี้ก็มีเขานั่นนะ ขาวๆ เขียวๆ ตั้งอยู่เลยนะ มีนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็แล่นจวดจาดจวดจาด วัยรุ่น ลงท่งไฮ่ท่งนา เพียวัยรุ่นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้อง คู่มื้อนี่ ดึกดื่นปานใดก็แล่นจวดจวดอยู่เด้อนะคะ วัยรุ่นเนี่ย เล่นเที่ยวยามมื้อคืน วัยรุ่น ผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ว่าแต่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ อันนั้นประตูเด้อค่ะ ซุ้มประตูแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ อันนั้นสิต้า สมุนค่ะ อันนี้ก็มะขาม ลำไยนะคะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ มื้อแลงมาเนาะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เฮ็ดคลิปยามมื้อแลงนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดอาหารแซ่บๆ นะคะ ก็คืออาหารนี่ล่ะค่ะ อาหารในสวนนี่ล่ะค่ะ ตอนนี้คือสิบ่อันนั้น โอ้ กลับบ้านค่ำแท้เนาะ พุ้นน่ะ กลับบ้านค่ำค่ำ เข้าไปผู้ใดไปผู้ใดมาเขาสิเหลียวเบิ่งเด้อค่ะศาลากลางน้ำแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่ผู้ใดว่ามาเฮ็ดมาเมาะแมะๆอยู่นี่ <laughs> แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ นี่คือมีเปลพร้อมค่ะ มีเปลให้นั่งเล่นมีโต๊ะนั่งเล่น แต่ก็ มีเปล นะคะการ เป็นศาลา กลางสระ ไปมานะคะ ก็อยู่กันประมาณนี้ล่ะค่ะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็นอนอยู่สวน เกือบ3 เดือนแล้วเด้ ไปเด็กๆๆๆนอนอยู่สวน นะคะบรรยากาศดีค่ะ นะคะบรรยากาศดี ก็บรรยากาศดีๆแล้วยามมื้อแลงมา ก็ นอนอยู่สวน เบิ่ง นอนอยู่สวนนี่บรรยากาศดี แต่ก็ มียุงบ่แม่ใหญ่ก็มีค่ะธรรมดาปกตินะคะ ปกติ แต่เวลาแม่ใหญ่กาฬสินธุ์อยู่บ้านน่ะนอนเปิดพัดลมเปิดหน้าต่างให้มันโล่ง สำบาย นะคะพุ่นน่ะก่อไฟให้งัว ควันกุบเลยค่ะพุ่นคอกงัวค่ะ ควันกุบเลยนะคะ นี่คอกม้า นะคะคอกม้าแม่ใหญ่อยู่นี่ ป่ากล้วย <laughs> คอกม้าคอกงัว นะคะก็คืออีหลีแล้ว เวลานอนอยู่บ้านนี่แม่ใหญ่มักนอน แบบเปิดหน้าต่างพัดลมเบาๆนะคะ บ่มักแต่ว่าเวลามานอนทุ่งนาจะว่าเปิดแอร์ให้แม่ใหญ่ก็นอนโอ้ย นะคะ นอนแอร์ก็เพราะว่าทำงานอยู่บ้านยามมื้อเว็นก็ เปิดแอร์อยู่กับแอร์อยู่แล้วนะ นะคะจัดรายการขายของอยู่ในบ้านมื้อนี้จะค่ำนามื้อนี้พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์เห็นพระจันทร์อยู่พุ่นน่ะ อันนี้บ้านสวนแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ <laughs> หลังน้อยๆ นะคะ หลังน้อยๆ ก็จั่งใดก็อย่าสิลืมนะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะคะอยากจะลงโฆษณาอยากจะประชาสัมพันธ์สินค้านะคะ ก็โทรติดต่อแม่ใหญ่กาฬสินธุ์สายตรงเลยนะคะ 0857283917 0857283917นั่นก็คือ เบอร์โทรติดต่อ สายตรงแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เลยจ้ะเพราะว่า แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สิมีสถานีวิทยุ ก็สิมี 96.75 คนห้วยโป่งนะคะ แล้วก็ 88.00 เบาะแสเรดิโอค่ะ นี่คือ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทำรายการอยู่บ้านก็สิเว้ารายการมักเว้าค่ะออกมาทุ่งนาก็เฮ็ดเปิดช่อง YouTube เปิดช่อง YouTube อัน มาพบปะพี่น้องเฮานะคะ อนาคตก็บ่แน่นะคะ เดี๋ยวสิมาจัดรายการมื้อละครึ่งชั่วโมงอยู่ทุ่งนา หอบมิก หอบไมค์ โน้ตบุ๊กนะคะ <laughs> นั่งอยู่ศาลากลางน้ำเลยนะคะ พุ้นไปนั่งอยู่เล้าฟางก็ได้นะคะ <laughs> เฮ็ดรายการไปนำก็ให้เห็นภาพม้า ภาพลูกม้าย่างก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เห็นภาพงัวภาพควายย่างกินหญ้าอยู่ ห่วย นะคะ ก็ได้บรรยากาศในการเข้ามาฟังเพลงมาชมรายการแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ คือเห็นภาพสดๆเลยนะคะ อันนี้ก็สิ โอกาสต่อไปนะคะ แล้วก็สิ ท่านใดอยากให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ สินค้าขายของเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อมาเลยนะคะ ทาง 96.75 คนห้วยโป่ง และ 88.00 เบาะแสเรดิโอแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ ก็สิขายของค่ะ แล้วก็สินค้าคุณภาพ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์มีผลิตภัณฑ์หลายหลายอย่างนะคะ อยากกินก็ทักเข้ามา แม่ใหญ่จะอายุหลายปานนี้ เฒ่าปานนี้แล้วก็ยังเบิ่ง คือว่าเป็นสาวส่ำน้อยพู้นแหล้ว หลายๆคนเขาทักเข้ามา แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ โอ้ย แม่ใหญ่มัก เป็นคนมักกินสมุนไพรพู้นแหล้ว <laughs> แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ อีหลีน่ะเป็นคนอารมณ์ดี บ่ค่อยแม่นหยังกับผู้ใดดอก แต่มักเว้า มักเว้า มักเฮ็ดนะคะ <laughs> มักทำงาน มีการออกกำลังกายอยู่ประมาณนี้นะ อยากให้แฟนเพลงแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะนะคะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ในต่างประเทศและอยู่ในประเทศเนาะ แล้วก็หน่วยงานห้างร้านบริษัทต่างๆ อยากจะลงโฆษณานี่ นี่คือสนับสนุนแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวติดต่อมาไวๆ เข้ามาทางช่องยูทูบ พิมพ์คำว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีนี่ โอ้ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เฮ็ดคลิปลงหลายหลายคลิปนะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามนี่เป็นหลักหมื่นละเด้ หมื่นสองหมื่นละเด้นะคะ <laughs> อยู่บ้านกะ เวลาอยู่บ้านกะสิเว้ารายการจัดรายการเด้ค่ะ ก็ฝากเอฟซีเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ใหญ่กาฬสินธุ์บ่ต้องลังเลนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีนี่ โอ้ย ฟ้าวโลดนะคะ ได้ยินแต่เสียง บางคลิปก็เห็นหน้าเห็นตาอยู่เด้ บ่ว่าจะเป็นช่องแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ ช่องนั้นมันสิลงอัปโหลดบ่ได้นะคะ แต่มาอัปโหลดทางช่องใหม่ทางแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีนี่ พอเห็นแล้วก็ฟ้าวกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อ <laughs> เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเข้าบ้านละมืดละนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ